คำเตือน คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำกูเตือนมึงแล้วนะ ไป
โอเควันนักปั่นนิ้วเหล็กทุกท่านครับอยู่ผมเช่นเคยนะในช่องของ CHIP SMiiST ครับเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันหน่อยแล้วกันนะครับก่อนที่จะเดินทางกันไปใน Caishen win ครับนะมีคนไปเล่นมาหลายเกมครับอียงอียิปไปกันมามีหลายเกมสมดนะ เกมนี้ก็อะไรเตียวเซียนเหรอโอ้ยเตียวเซียนก็แตกดีนะเมื่อกี้ไปเล่นแมวมาแล้วด้วยนิดหน่อยนะฮะนิดๆหน่อยๆโอเคจินนงจินนี่เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยครับวันนี้มาที่อาแปะ Caishen win แล้วกันนะลองดูไม่ได้เล่นแล้วคิดถึงมันอยากหมุนมันอยากหมุนเฮ้ย เทคนิคการหมุนก็ไม่มีอะไรมากครับเปิดแรกพยายามเล่นที่ bet ต่ำๆก่อนครับเพื่อเช็คว่าในรอบการหมุนนะที่เราจะกดซื้อนะว่ามัน จะหมุนได้ไหม ถ้าสักสองรอบหมุนไม่ได้ก็หนีเถอะเพื่อนๆนะ ไม่งั้นไม่คุ้มครับเพราะเราซื้อนะครับเราไม่ได้มา bet เพื่อหาลายคำนวณ แต่ที่สำคัญเทคนิคการดูก่อนซื้อนะครับก็คือต้องมี combo แบบนี้ครับ2 combo 3 combo ค่อยซื้อครับได้มา5 scatter ครับเริ่มที่ข้างบน10ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะหมุนข้างล่างครับเพื่อนๆครับลองดูแล้วกันนะว่าจะได้ไหมเปิดแรก เนี่ยครับที่บอกว่าเปิดแรกให้ซื้อ bet ต่ำๆก่อนเพราะอะไรครับ <laughs> มันระยำต่ำปิ โอเคไล่ลาย bet หาไล่ลายหา ลายคำนวณดีๆอีกสักแบบทีทุยอีกสักทีแบบนี้ทำไมกูพูดแกมมาสลับกันวะ อ่ะข้างบนบ้างฮะข้างล่างไม่ได้ โอเคแบบนี้เริ่มหมุนได้แล้วนะครับนับรอบได้แบบนี้จัดไปเบิร์ด ชิบหาย อย่าฝืนนะฮะถ้าแบบนี้อย่าฝืนเยอะครับนะ เห็นไหมว่ามันหมุนควงสว่านเลยครับถ้าไปต่อก็คือแน่นอนครับ เข็มม่วงรออยู่พร้อมที่จะตกดำกันมานานแล้ว เย็ดเกรหมุนได้ถ้าหมุนได้ผมเอาสัก16ฟรึบฟรับโอเคหมุนได้ครับแบบนี้เย็ดเค ฟรึบฟรับรับโชคไป เย็ดเคได้เล่นว่ะ12 16ก็พอครับไม่งั้นไม่ได้เล่นนะสังเกตตัวข้างบนนะที่มันหมุนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ ชุดแรกจัดไปลูกฉาบก่อนเพื่อนครับสำหรับใครที่รอคลิปกิจกรรมอยู่นะทุกคนนะใครที่รอคลิปกิจกรรมอยู่เดี๋ยวหลังจากเล่นเกมนี้เสร็จเดี๋ยวผมไปทำคลิปกิจกรรมนะที่จะแจกรางวัลเพื่อนๆนะครับได้เวลาแล้วผ่านมา2วัน3วันแล้ว เย็ดเคประทัดไม่มา bet 3ไม่ทำงานระเพื่อน อาจจะไม่เข้าสูตรเข้าแก๊ปนะฮะ สูตรเรามันต้อง18 14 18หรือว่า16 16นะฮะ อันนี้เราชิงหมุนซะก่อนนะดีกว่าไม่ได้เล่น มาเบิ้ล ประทัดดอกนี้ ยัง148อยู่นะทุกคนนะเหลืออีก4หมุนครับเราซื้อที่150ครับ สรุป ก็ขาดทุนครับ บ้าบอบ้าบอ ให้ได้สัก300เพื่อนจะได้ที่เสียไปเมื่อกี้คืนมาด้วยนะฮะ เปิดก่อนหน้านี้ที่ตกดำไป เย็ดคงเย็ดครีเฮ้ยอย่ากริบเพื่อน อีกนิดเดียว300เพื่อน ประทัดมาชุดนี้เพื่อนโอ้โหเย็ดเค57ครับ อีก20เพื่อนอีก20ฟรัมไม่ได้เนี่ยได้283 บาท.20ครับเพื่อนครับ อ่ะ ดูเหมือนว่า bet 3จะไม่ทำงานให้เราแล้วนะฮะขอขยับแล้วกัน แปรดลงมาเพื่อน แปรดลงมาเพื่อนโอ้ยปะโถเอ้ย เย็ดเค จริงๆไลน์ก่อนเข้าซื้อนะครับสำหรับ Caishen win นะเคยทำไว้เมื่อก่อนนานมากมาแล้วที่เป็นเทคนิคนะครับก็คือมี scatter นะครับนะแบบนี้นะมี scatter มีมังกร2ตัวมีกบทอง2ตัวนะแล้วเข้าซื้อนะครับ ลองดูแล้วกันลองกลับไปใช้สูตรดูว่าจะได้เรื่องได้ราวไหมเนี่ย คือเกมนี้เรื่องของเรื่องคือถ้าผมเล่นก็คือยังไงต้องได้หมุนอะ ไม่มีทางที่แบบจะไม่หมุนแน่นอน <laughs> นะมันคุ้มเสี่ยงครับมาดิเพื่อน แต่ถ้าตกดำติดๆกันก็หนีครับทุกคนครับนะ อย่าทะลึ่งตึงโป๊ะไปนะ มาเพื่อน ฟึบฟรับฟึบฟรับ เย็ดเค ต่อเนื่องไปเพื่อน สบายสบายครับ bet 3หมุนไม่ได้ครับมาหมุนได้ bet 10นะ18ไปดีเพื่อน18 10พอครับรอบนี้ข้างบนไม่เล่นละ เนี่ยลองแม่งให้ทุกหมุนไปเลยลองแม่งทุกหมุนทุก bet เย็ดเค มาเพื่อน แตกไหมดอกแรกก็4 3 2มาแล้วดีไม่เป็น2 3 4เอ้ยไหลไปเพื่อนเย็ดเค4 3 2ครับดอกแรกเหลืออีก9หมุนครับเพื่อนครับ9หมุนพอได้รุ้นไหมเพื่อนๆครับ อีกนิดเดียวก็คืนทุนแล้วครับคืนทุนค่าซื้อนะ เย็ดเคซื้อ500ดอกนี้360ครับหน้ามังกรลงมาประทัดแถว2ว่างไงเพื่อนเป็น10ไปซะไอเวน ไปดิ4 3 2อีกแล้วครับดีไม่เป็น2 3 4ได้4 3 2เบิ้ล2รอบแบบนี้ครับดูท่าทางจะ very good มาเบิ้ลไหมเงี้ยวายลึกไปหน่อยครับไม่มีแถว2ดอกนี้ได้กินประทัดดอกถัดไปไม่มีประยุทธ์ เย็ดเค216ครับเพื่อนๆครับ พันนะ1,080แล้วกำไรมาครึ่งๆครับครึ่งๆกลางๆครับมาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยลูกเคดอกนี้ได้288นะเอ้ยฉับตอนนี้เพื่อนประทัดเยสเคตามสั่งครับประยุทธ์ไม่มาครับมาไม่ถึงครับปราบู1,476แล้วครับเพื่อนครับเยสเคเหลืออีก3หมุนครับมาล้นกันต่อเนื่องอีกนิดหน่อยครับ อย่างน้อยก็ได้หมุนแล้ววะนะฮะแต่ถ้ามันกระตุกกระตุกก็ให้เพื่อนๆสังเกตนะเหมือนที่ผมทำให้ดูครับ เอาพอเล่นพอเอาแบบหมุนได้หมุนพอเล่นเยสเคดอกนี้468ครับไม่มีต่อเนื่องเลยครับเหลืออีกหนึ่งหมุนครับเพื่อนครับเยสเค จระเข้ฟาดหาง468ครับดีไม่เป็น432เหมือนก่อนหน้านี้ สุดท้ายครับยังไงเอ่ย โอเคดอกสุดท้ายจากประสบการณ์ไม่ค่อยมีอะไรออกมาให้นะครับ ถ้าเป็นเพื่อนๆแล้วก็แตกแบบนี้ก็แนะนำให้เลิกได้แล้วครับเพื่อนๆครับเพราะกำไรมา1เท่ากว่าๆแล้วนะเอาทุนเข้ามาที่ 1,000 ครับตอนนี้ได้เป็น 2,349.81 แล้วครับเพื่อนครับ ไปต่อไหมนะเอาเป็นว่ายังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดซับไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมครับแล้วก็อย่างที่บอกครับใครที่รอใครเด้งมาเนี่ยใครที่รอคลิปกิจกรรมนะหลังจากคลิปนี้ แต่กูขอไปต่อก่อนนะ ทำใจแป๊บ ไปลูกเจไปก่อน ทุนประมาณนี้เรายังอยู่ที่เบ็ด10เพื่อนๆครับยังไม่ขยับไปไหนนะลองดูอีกสักเปิดถ้าเปิดนี้ได้ก็ถือว่าโซกลีไป ถ้าไม่ได้อะไรก็ เอาไม่ได้อะ <laughs> ไม่ยอมนะลูกเจดอกนี้ลูกเจกับอ่างเปาไปครับมี combo ก็เข้าซื้อได้ครับไม่ต้องรอหน้าลายสวยๆครับ มาเบิ้ลมา combo สักชุดครับ อันนี้ชุดเล็กชุดใหญ่ ชุดเล็กชุดใหญ่ครับ3โบไปแล้วครับ3โบ4โบไปแม่จัดเลยแล้วกันไม่ต้องรอหน้าลายที่ใช่หน้าลายที่ชอบนะฮะถ้ามี combo ก็คือ อ่ะได้แหละได้หมุน ได้หมุนแค่ไหนไม่รู้เยสเค ข้างล่างส่งลงข้างบนครับ ข้างล่างส่งลงข้างบนส่งลงข้างล่างครับทำไมกูพูดสลับกันหมดแล้ววันนี้เย็ดคร เอ้ยหมุนนับรอบได้ครับเบรกดีอยู่เอาสัก16แล้วกันครับข้างล่างครับได้เล่นมินิ ได้เล่นปูนี้ ปึ๊บรับรับฟรับชิบหายรับพ้นเพื่อนโอเครอดพ้นไปครับแหม่มันเกินรอบหมุนไปแล้วนะเมื่อกี้นะ นึกว่าจะตกดำ ระยำตามปริ เล่นดีกว่า12 16แล้วกันครับทุกคนครับวันนี้เอาพอเล่นครับดูถ้าจะหมุนไม่ค่อยได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ประทัดทั้งแผงครับเพื่อนๆครับเย็ดเลย1,152ครับ ลูกเจต่อเนื่องครับเพื่อนคิวว่าไงเพื่อนไม่มีไม่มาเป็น10ไปแทนครับ scatter มา2ตัวแบบนี้เกะกะขวางทางมาทำไม ดอกนี้1,304ครับเยสเค.00เรียกว่าได้หมุนครับยังไงก็ต้องได้หมุนถ้าได้หมุนยังไงก็ต้องแตกครับเพื่อนครับเยสเค ลูกเคต่อเนื่องไปเพื่อน เจมาไม่ถึงเนี่ยแถว2มาดิเพื่อน อู้ไหวลึกไปหน่อยเหลืออีก8หมุนครับ เหมือนจะกริบ เพื่อน scatter มาเกะกะขวางทางอีกแล้วครับอย่างนี้ยังไงครับเพื่อนโอ้โห sad เลย โอ้โห2หมุน เพื่อนเกินไปไอสัตว์แตกให้กูดอกเดียวเย็ดเคไม่ได้อะไรเลย โอ้โหโอ้โหได้ดอกสุดท้ายนิดนึงแหม่อ่างเปานิดนึงก็ยังดีฮะ แซดเลยเพื่อน ปัดเศษนิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อยไม่มาไอ้สัตว์ ไม่เข้าเลยไม่เล่นละ <laughs> แข็งโปรก โอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้แล้วกันครับเพื่อนครับนะ แนะนำให้เพื่อนเล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันครับเพื่อนเกมหน้าเป็นเกมอะไรรอติดตามได้เลยครับฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดติดตามแจ้งเตือนเป็นกระจกำลังใจกับช่องผมด้วยครับเกมหน้าเป็นเกมอะไรเพื่อนพูดไปแล้วเมื่อกี้นะไอ้สัตว์ โอเค พอดีกว่าไม่ต้องปัดแล้วเสร็จนะดูลายมันแข็งแล้วครับหน้าหมุนหมุนต่อไปน่าจะดำแล้วแหละเพราะฉะนั้นไม่เสี่ยงครับได้เราหนีวิถีของเราเพื่อนครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ